ชาวบ้านครับ ผมมารับใช้ท่านอีกแล้ว ส่งเสียงแจ๋วเรื่อย
วันนี้เสนอตอน
ต้องหางานให้สัตว์ทำ
ขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะหลอกพานางเร่ขายในครับในบาร์โรงน้ำชาแมงดามากมาย
ปัจจุบันปัญหาอันเกิดจากสัตว์มีมากมายจนกลายเป็นปัญหาสังคมปัญหาเมืองอาทิเอาช้างมาเร่ร่อน หรือช้างป่ามาอาละวาดคน คนเลี้ยงช้าง200เชือกที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าปัญหานี้แก้ได้ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกัน ยกตัวอย่างช้าง200เชือกที่ปางช้างของแกมีงานทำหมดคือให้นักท่องเที่ยวนั่งช้างชมห้วยระหารผ่านภัยขนาด200เชือกยังไม่พอต่อคนนั่งเลยเฉพาะของจริงอะอีชอบมากๆฝรั่งก็ชอบรวย เขาบอกว่าช้างในภาคอีสานส่วนใหญ่เป็นช้างของนายทุนคนมีชื่อเสียงแล้วก็ให้คนเช่าเอามาเดินเร่ร่อนหาตังค์ซึ่งไม่ถูกต้อง เพราะถ้าจัดสรรให้ช้างไปอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวให้ช้างมีงานทำปัญหาก็จะลดลงแต่ที่ตกลงกันไม่ได้ก็คือเรื่องผลประโยชน์ อินโดนีเซียเริ่มใช้ช้างลาดตระเวนระวังไฟป่าแล้วไทยเคยเอาช้างไปช่วยลาดตระเวนป้องกันคนทำลายป่าวันนี้ไม่รู้ว่าสำเร็จแค่ไหน หรือถ้าทำได้ แก้กฎหมายทำฟาร์มช้างส่งออกเลยดีไหม อันนี้ดูไกลไปนิดแต่อนาคตไม่แน่ อีกอย่างวัวควายที่เราเลิกใช้แรงงานมันแล้วปางช้างแห่งนี้ก็นำมาลากเกวียนให้คนนั่งเล่นชมธรรมชาติ ย้อนวิถีโลจิสติกโบราณทำให้สัตว์มีงานทำสร้างแปลงหญ้าแปลงนาให้นักท่องเที่ยวได้ชมด้วย
เรามีกิจกรรมครบ วงจรทุกอย่างนะครับ ช้างโชว์ ขี่ช้าง ขี่เกวียน ล่องแพ บ้านชาวเขา zipline นะครับบันจี้จัมป์ทาซานสวิง และก็หมู่บ้านเครื่องเงินครับผม
สุขใจกะไรนี่เมื่อมาที่นี่ได้เห็นช้างไทยมีมากที่สุดเหนือถิ่นใดๆแถมช้างไทยยังมีงานทำมามะงามขำเชิญมารำกับช้างไทย โป๊ะเชะโดนใจโป๊ะเชะโป๊ะเชะโดนใจโดนใจช้างหนึ่งตัวเนี่ยมันกินอาหารวันละกี่ตัน
ไม่ถึงตันครับ วันหนึ่งประมาณ 300 กิโลต่อเชือกครับ
โอ้โหแล้วถ้า200เชือกแล้วมันจะกินแค่ไหน
ก็เอา 200 คูณ 300 คูณเข้าไปครับ
โปรดช่วยผมให้สมหวัง ให้มีชื่อดังอีกครั้งเถิดคุณ
คำรณหว่างหวังศรีเกษตรโลกเกษตรเราเกษตรของเขาหางานให้สัตว์ทำนำตังมาสู่ตนของกลเจียงใหม่กา
ผมอยากจะเป็นขวัญใจชาวบ้านร้านตลาด แต่ผมยังขาดคนให้แรงใจและแรงศรัทธา โปรดจงอุ้มสมให้ผมเป็นขวัญใจชาวประชา ผมเป็นนักร้องแนวหน้าแล้ว